เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนกระถางสิ่งที่บ่งบอกง่ายๆก็คือสิ่งนี้แหละ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆคืออะไรก็คือรากของบอนสีนั่นเองนะครับมันแบบออกมาใต้ สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้เปิดตัวข้างหน้าด้วยบอนสีนะครับก็จะพาทุกคนมานะครับเปลี่ยนกระถางบอนสีเนาะนะครับอย่างที่เห็นนี่แหละจะเปลี่ยนกระถางบอนสีเป็นบอนสีบ้านๆนะครับเพื่อนๆบอนสีบ้านๆก็ที่เคยได้ปลูกไว้อะนะมันก็เริ่มโตแล้วเนาะไม่ได้ว่ามีแบบ แพงอะไรมากแต่ไว้ปลูกแบบสวยๆนะครับไว้ดูสวยๆแบบเพลินๆมองแล้วก็รู้สึกมีความสุขสุขใจนะครับก็เริ่มโตแล้วก็จะพาทุกคนมาย้ายนะครับย้ายกระถางเนาะเปลี่ยนกระถางนั่นแหละง่ายๆเพื่อนๆนี่ก็ต้องมีกระถางอันนี้ผมก็เพิ่งขออภัย พูดผิด ก็เพิ่งนะซื้อมาเลยนี่กระถางใหม่กระถางเก่าก็ใช้ไปนะครับก็ไซส์ไหนก็เลือกเอาตามความเหมาะสมของบอนสี ฝั่งนี้ก็เป็นอะไรวัสดุปลูกก็มีแกลบดำแล้วก็ทรายนิดหน่อย นี่อันนี้ก็เป็นกะละมังที่ผมเคยผสมดินไว้แล้วแล้วตรงนั้นก็เป็น นี่อันนี้ทุกคนอันนี้เป็น ปุ๋ยหมัก อันนั้นน่ะปุ๋ยคอกกับใบก้ามปูนะที่ผมเคยหมักเอาไว้นี่ตอนนี้ก็เป็นแล้วครับนี่โอ้โหละเอียดอย่างดีมากนะครับอันนี้ก็นิดหน่อยนะส่วนผสมดินปลูกอะไรอ่ะมันไม่มีสูตรตายตัวนะทุกคนบางคนเขาโอ้ยซีเรียสกับเรื่องสูตรดินปลูกมากดินปลูกอ่ะเราจะใช้อะไรก็ได้นะครับแต่ให้เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆว่าพืชชนิดนั้นน่ะชอบดินแบบไหนว่าดินร่วนหรือชอบดินเหนียวชอบน้ำน้อยน้ำมากก็ไปปรับเอานะครับไม่มีสูตรตายตัวหรอกบางคนนี่ซีเรียสเรื่องดินมากนะครับเนาะแต่ละช่องก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับเรื่องดินเรื่องใดเราก็ปรับเขาเรียกว่าอะไรตามที่เราสะดวกได้ นะครับนั่นแหละอันนี้ก็ใบไม้อันนี้ผมไว้รองก้นกระถางนะครับไว้รองก้นกระถางเฉยๆจะเป็นกาบมะพร้าวหรือจะเป็นฟางเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมใช้เป็นใบไม้ใบก้ามปูนี่แหละเนาะนี่ข้างหน้านี้ก็เป็นบอนสีบ้านๆก็มีนกกระทามีสาวน้อยประแป้งลูกไม้ป่าก้านดำประมาณนี้แหละช้างเผือกใบบัวด้วยต้นหนึ่งนี่นะครับบอนสีบ้านๆไม่ได้ราคาแพงอะไรแต่ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม มากันเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเพื่อนๆมาครับเรามาผสมดินปลูกกันก่อนอันนี้คือที่ผมเคยผสมเอาไว้แล้ว นะครับก็มา ผสมกับอันเก่าไปเลยไม่เป็นไรผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องสูตรดินเพราะว่าเราใช้แล้วเห็นผลนะผมก็เลยใช้แต่แบบนี้ นี่แกลบดำกับทราย ทรายก็จะช่วยให้แบบไปให้มัน ดินรู้สึกว่า รากบอนสีมันจะเดินดีนะถ้าใส่ทราย นะครับเพราะว่าผมตอนที่ผ่าหัวเพาะผมก็ผสมทรายไปด้วยดูเหมือนว่ารากบอนสีมันจะเดินดีนะครับแล้วทรายเนี่ยมันเย็นเนาะนะครับบอนสีเขาชอบ นะครับที่มีความชื้นความเย็นนะ นี่ แล้วก็มาก็ อะไรอะลืมอีกแล้วโอ้ ขออภัยนะครับเพื่อนๆอาจจะลืมบ้างเพราะว่ามันเยอะ นี่อันนี้ก็เป็น ปุ๋ยคอกกับใบก้ามปูที่หมักแล้วนิดหน่อยไม่ได้ใส่มากอะไรนะครับเนาะ นี่ผสมไปเลยนะครับเพื่อนๆผสมให้เข้ากัน นี่ นะง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองถ้าเรามีวัสดุปลูกอันไหนเราลองมาปรับใช้กันได้นะครับเนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับนี่อันนี้ไว้ ปลูกบอนสีโดยเฉพาะเนาะนี่ นะครับก็ดินแบบนี้แหละนะครับถือว่าดีเหมือนกัน ต่อมาเราก็ นำกระถาง มารองด้วยเนี่ย นะมาเอาใบไม้ใบก้ามปูเนี่ยหรือมะพร้าวสับก็ได้ เอามารองก้นกระถางเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ดินมันไหลเวลาเราอันนั้นน้ำหรือว่าแช่น้ำเอาไว้หรือรดน้ำนะครับดินมันจะไม่ไหลนี่ใส่ก็นะครับพอประมาณไม่ต้องเยอะมาก ต่อมาเราก็ใส่ดิน เห็นไหมครับทุกคน นะครับต่อมาเราก็ใส่ดิน นี่นะครับ ใส่ดินไปนิดหน่อยก่อนอันนี้โอ้อันนี้เยอะ อาจจะเยอะเกินไป นี่ใส่ดินก่อน ต่อมาเราก็นำต้นบอนสีนะเพื่อนๆมาลงเลยนี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างต้นบอนสีนี้ดู นะว่าเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนกระถางสิ่งที่บ่งบอกง่ายๆก็คือสิ่งนี้แหละ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆคืออะไรก็คือรากของบอนสีนั่นเองนะครับมันแบบ ออกมาใต้ก้นกระถางแล้วนี่เห็นไหมมันยาวมันเฟื้อยเยื้อยสะเดยออกมาแล้วนี่ นะครับนี่ก็ถึงเวลาในการเปลี่ยนกระถางแล้ว นะครับเนาะก็เรามาเปลี่ยนกันนี่ ง่ายๆครับการเอาออก ผมก็จะดัน อย่างเงี้ย นี่แล้วก็อย่างนี้เห็นไหมเพื่อนๆง่ายมากวิธีการทำนี่เห็นไหมรากเดินดีมากทุกคนรากสุขภาพดีนะ นี่รากสุขภาพเดินดีมาก โอ้โหบอนสีจะได้โตสวยๆ นะครับนี่แล้วเราก็วางไปเลยครับ นี่แหละเพื่อนๆแล้วเราก็นำดิน มาโรยๆกลบ นะครับแต่ไม่ต้องกดดินนะไม่ต้องกดดินแน่นเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำหรืออะไรอ่ะเดี๋ยวดินเขาก็อันนั้นเองนะครับเนาะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมง่ายๆครับ ลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เนาะว่าใครถนัดแบบไหนทำยังไงนะครับก็ชมช่องนั้นช่องนี้นะครับแล้วก็เลือกวิธีการที่เราสะดวกนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ1กระถางเห็นไหมเร็วไหมเพื่อนๆนะครับเร็วมากเดี๋ยวหาที่วางวางทางนั้นก่อน นี่เห็นไหมเพื่อนๆโอ้โห นะครับง่ายจริงๆการเปลี่ยนกระถางนี่ อันนี้ต่อมาก็นำต้นไหนอีก นะยกตัวอย่างต้นไหนดี ต้นนี้แล้วกัน ต้นนี้ก็นกกระทาเนาะ นกกระทา รากก็เริ่มออกมาแล้ว รากเริ่มออกมาแล้ว มาเอาออกเลยครับ พวกกระถางพวกอะไรที่เราเอาออกเนี่ย เราก็ไว้ใช้กับ ต้นบอนสีต้นเล็กๆอื่นๆต่อไปเนาะนะครับ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆจนกว่า ไอเนี้ยพวกพลาสติกพวกอะไรมันจะหมดอายุนะ ครับ นี่เห็นไหมรากเดินดีมากทุกคน โอ้โหสุขภาพดีมากนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะปลูกกันเลยเนาะง่ายๆ นี่ครับใส่อย่างนี้แล้วก็ นำดินใส่ นี่ง่ายๆครับเพื่อนๆทำต้องถ้าหากย้ายกระถางย้ายอะไรเนี่ย แนะนำให้ทำช่วงตอนเย็น นะครับให้ทำช่วงตอนเย็นเลยคือถ้าคุณทำตอนเช้าคุณก็ต้องไว้ในที่ร่ม นะครับแต่ถ้าจะทำตอนเย็นดีที่สุดนะครับเพราะว่า มันดีอะนะมันไม่ร้อน ต้นบอนสีเราจะได้ฟื้นตัวเร็วด้วยนะครับในเมื่อตอนกลางคืนนะเนาะนะมันจะทำให้ต้นบอนสีของเราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับนี่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ1ต้นเสร็จแล้ว นะครับนี่เราก็มาทำให้ดูนะครับตามจริงมันไม่ใช่วิธีการอะไรยุ่งยากหรอกนะครับแต่ก็นะครับมาถ่ายทอดนะครับให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมนี่อันนี้เป็นสาวน้อยประแป้ง ค่อนข้างดกมาก นะเพราะว่ามันเป็นบอนบ้านๆที่มีความแข็งแรงดู เพื่อนๆรากเดินดีมากเลยนี่ออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออกดูว่าไอในแก้วเนี่ยมีกี่ต้นนะครับ มีกี่ต้นกันเนาะ โอ้โหรากเดินดีเดินดีจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวเราจะแกะ ออกมาเลย โอ้โหเพื่อนๆมันหลายต้นมากเลยนะอันเนี้ย ผมคงต้องแยกออกอีกนะเพราะว่ามันหลายต้น เนี่ยบอนบ้านๆมันจะมีข้อดีอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆเพราะว่าเขามีความแข็งแรงนะครับมีความแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ง่ายอันนี้ก็1กระถาง อันนี้ได้แล้ว1กระถาง ส่วนอันนี้ก็น่าจะอีก1กระถางเนาะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอไว้ก่อน นะครับนี่ขอไว้ก่อน โอ้ต้นเล็กอันนี้น่าสงสารไม่เป็นไรค่อยเอาไปปลูกเนาะ นี่อันนี้หัวใหญ่ ต้นหนึ่งก็โอกระถางหนึ่งก็สักต้น2ต้นก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องว่าอะไรมากมาย นี่ครับแล้วเราก็นะครับนำดินกลบๆไปเนาะ นะครับ ผมใส่ถุงมือข้างหนึ่งเพราะว่าอะไร นะครับตามจริงก็จะใส่ทั้งสองข้างแหละเนาะแต่ว่ามันไม่ถนัดเพราะว่าต้องดูกล้องดูอะไรด้วยเนาะเพื่อนๆก็ขออภัยนะครับตามจริงทำก็ต้องใส่ทั้งสองข้างแหละเนาะนี่นะครับแล้วก็นะครับกลบๆดินอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวครับนี่เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่ได้แล้ว1กระถางนะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมปลูกเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ได้10กระถางนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับง่ายๆครับเสร็จแล้วต่อไปเราก็รดน้ำเลยนะครับปลูกเสร็จก็ต้องรดน้ำเป็นเรื่องปกติเนาะครับ นี่ครับเพื่อนๆต่อมาก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะนำบอนสีของเรามานะครับเลี้ยงในนี้แหละเนาะรองน้ำเอาไว้เนาะนี่ผมก็ใส่อันนี้ไปด้วยครับเพื่อนๆคืออะไรก็คือจุลินทรีย์ EM นั่นเองนะครับเพราะ EM เนี่ยมันมีส่วนช่วยทำให้น้ำไม่เน่าเสียเนาะนะครับเพื่อนๆถ้าหากใครไม่มีก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะครับนี่ผมก็จะนำบอนสีที่เราปลูกมาปลูกเลี้ยงในนี้เลยนะครับ ก็รองน้ำเอาไว้ตลอดนะครับหล่อน้ำเอาไว้ นะครับอันนี้เป็นบอนสีบ้านๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องนำเข้าอบเนาะเพราะว่าบอนสีบ้านๆเนี่ยมันมีความแข็งแรงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็พักฟื้นได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับวิธีการสุดท้าย นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการนะครับปลูกนะครับย้ายกระถางบอนสีในวันนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่เดี๋ยวให้ชมอีกฝั่งอันนี้ผมก็ใส่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็ใส่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ นะครับก็วิธีการทำเสร็จเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าหากใครมีคำถามหรือคำติชมอย่างไรก็นะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับทุกคนเลยเนาะนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ